รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะ ตอนนี้นะเราอยู่กับเกม icescape อ่า The Great icescape คือเกมของค่าย สล็อต PG นั่นเอง ผมก็ลองเปลี่ยนแนวเล่นบ้าง แล้วก็วันนี้พกทุนมาถึง หนึ่งพัน บาทเลยทีเดียว เออ มาดูกันว่าเกมนี้เป็นยังไง กติกาเกมคร่าวๆนะ คือไม่มี ไม่มี scatter นะ เลือก bet ได้ตามใจชอบ ผมจะ bet สิบ บาทไปก่อนดูก่อน ถ้าน้ำแข็งแตกจนหมดตรงขอบนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหม เออ ถ้าน้ำแข็งแตกจนหมดคือเราจะเข้าโบนัสนะ เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะอธิบายไปตามกันเลย นี่ฮะ หกสิบสี่ บาท นี่ฮะ ถ้ามันแตกไป เออ แตกไปอีก ตูม อีกสามอัน โอ้ย นี่ เรียบร้อย นี่ เริ่มเข้าโบนัสแบบนี้เลย แล้วถ้าสีฟ้าตรงนี้คือเข้า เออ เก็บสีฟ้าตรงนี้คือคูณนะ คือจะเป็นจำนวนคูณ เก็บสีนี้ก็จะเป็นจำนวนรอบ นี่ สีฟ้าแตกมาครับผม เดี๋ยวดู ถ้าสีม่วงแตกบ้างมันก็จะเก็บเข้าฝั่งนี้ เออ คูณสามไป สีม่วงเหอะ โอ้โห สีม่วงเหอะมา โอ้โห หมด เสียดาย ถ้าสีม่วงมาบ่อยๆ เราก็ได้หมุนไปเรื่อยๆเลยนะ เออ เฮ้ย กำไรมาร้อยนึงแล้ว เฮ้ย สิบบาทเอง หมุนแค่สิบบาทเองอะ อ่า ไปต่อ ไปต่อ คือมันจะไม่มี scatter เหมือนเกมอื่นๆนะ แต่แค่ให้ตัวนี้แตกออกให้หมดแล้วเราก็จะได้เข้าโบนัสทันที ประมาณนี้เนาะ ไปดูกัน ไปดูกัน โอ้โห นี่ฮะ แตกไปหนึ่ง โอ้โห แตกไปอีก ตูม อีกไหม โอ้โห ไม่มีละ เดี๋ยวรอจังหวะสวยๆเราก็ได้กำไรนะ เกมตัวนี้เนี่ย ถ้าเล่นในมือถือเนี่ยจะพอดีจอมาก อันนี้ผมเล่นในคอมเนาะ ก็ผมถนัดเล่นในคอมมากกว่า เออ ไปอีก ไปอีก โอ้โห อีกสักสามครั้ง มันก็จะอารมณ์คล้ายๆโลมานะ คือ ก็ตัดครบสี่ครั้งก็จะได้เข้า free spin เนาะ เออ อะไรประมาณนั้นแหละ ตูมไปหนึ่ง โอ้ เสียดาย เสียดาย หมุนกันไปเรื่อยๆนะ โอ้ย สนุกดี สนุกดี โอ้เกมมันน่ารักมากเลย เกมน่ารักน่ารักแบบนี้นะโอ้โหน่าเล่น โหไม่แตกเลยไม่แตกเลยเออแตกหน่อย แตกหน่อยอีกอีกเออแตกอีกแตกอีก แตกอีกแตกอีกสักนิดนึงโอ้โห ตูมไป เออ อีกสองอัน เออ เรียบร้อยได้เข้าอีกแล้วเห็นไหม เออมามามา นี่ถ้าตรงนี้ครบสิบเนาะเราก็จะได้ ตัวสปินมาอีกหนึ่งครั้งนะ โอ้โห สามร้อย มา โอ้โหมันไม่เก็บสีม่วงให้อ่ะ เสียดาย เออเกมมันก็จะประมาณนี้แหละเพื่อนๆเราก็มาดูเกมใหม่ๆกันบ้างนะ สิบห้าบาทเลย ดูแล้วโอเคนะ ถ้ามันเข้า ช่วงโบนัสแล้วแบบสีม่วงมันแตกมันก็จะมาเก็บฝั่งหัวใจนะฝั่งหัวใจคือฝั่งนี้ คือถ้าเก็บฝั่งหัวใจปุ๊บ คือเราก็จะได้เข้า free spin เนี่ยเราเราจะได้ free spin อีกหนึ่งรอบนะ กติกาง่ายๆแต่ถ้าสีฟ้าแตกก็จะมาเก็บฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวคูณนะ มันก็จะคูณให้เรา อีกไหมโอ้โห แตกไปเยอะๆโอ้โห ไม่แตกว่ะเออสามสิบบาทตูมไป อีกเออ อีกสามอัน โอ้โหเสียดายเสียดาย เออ สั่นไปทั้งอำเภอ เราก็หมุนมานานแล้วนะก็เราก็อยู่ที่หนึ่งพันบาท มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะสล็อตแล้วแต่จังหวะ แต่ถ้าเราเล่นเมื่อไหร่อู้ร้อยสี่สิบสี่บาทแบบนี้แหละมา อีกหน่อย โอ้โห ถ้าเราเล่นเล่นไปเรื่อยๆแล้วแบบจังหวะมันได้กำไรมาเต็มเต็มเงี้ยเราก็จบแล้ว เราก็ถึงเวลาถอนได้ เนาะ ถอนแล้วก็ได้กำไรละ โอ้โหมาแตกไปเยอะๆได้น้อยแต่แตกเยอะก็พอละแตกให้ผมก็พอ เออ โอ้โหอันเดียว เออมาอันเดียวมันออกอยู่ไป นี่นะเข้าโบนัสอีกแล้วเอ้ยง่ายง่าย สามอัน ขอ free spin มาเรื่อยๆดีกว่านะเออนี่เห็นไหม ตุ้มตุ้มมันก็จะมาเก็บตัวนี้ปึ้งปึ้งปึ้งสิบทุบอ่าได้อีกสอง ใช้ไปเหลือหนึ่ง เออได้ทั้งสีม่วงได้ทั้งสีฟ้าเลย ดูซิว่ากำไรจะได้เท่าไหร่ถึงสักห้าร้อยผมก็พอใจแล้ว มาทดสอบเกมนี้ดู โอ้โหเหลืออีกครั้งเดียว แล้วก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะเออมาสีม่วงมาอีก สีม่วงมาอีก ถึงสิบไหม ตึงตึงตึงเก้าโอ้โหขอสีม่วงอีกหนึ่ง โอ้โหไม่มีสีม่วงเลยแบบเพื่อนๆ เออห้าร้อยแล้วกำไรเรามาที่ห้าร้อยนะ โอ้หาหาง่ายจริงเกมนี้หาง่ายหาง่ายหากำไรง่ายมาอีกแล้ว ได้คูณตัวนี้อีกนะสีม่วงนี่นะเก็บคูณตรงนี้อีก ตู้มมาเออเหลืออีกสองคูณสี่อยู่นะตอนนี้ ขอสีฟ้ามาเต็มเต็มมา หมุนอีก หมดแล้วนะตอนนี้เออสีม่วงมาอีกคูณสี่ไป หกร้อย เฮ้ยกำไรเกินเป้าผมละสบายใจละเออเก็บมาอีกได้ ได้ free spin อีกแล้วนะ หนึ่งเออไปไปเรื่อยๆถ้าจังหวะมันได้มันจะได้แบบนี้แหละ โอ้โหหมดจบที่ หกร้อย ห้าสิบสี่บาทตอนนี้ยอดผมก็หกร้อยสี่สิบห้าบาท อ่าคร่าวๆเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเฮ้ยเกมนี้โอเคนะเล่นสนุกไม่ต้องรอ scatter นะ น่ารักด้วยเพลงเพราะภาพก็สวย ถือว่าเกมนี้ผ่านเลย The Great icescape นะของค่าย สล็อต PG ผมก็จะมี ลิงก์ไว้ด้านล่างนี่แหละเว็บที่ผมเล่นมันก็จะมีทุกค่ายอะไม่ว่าจะเป็นพวก เอ่อ สล็อตพวก Sweet Bonanza หรือ Candy Bud หรืออะไรเกมเกมที่เขาฮิตกันอะมีหมดแหละแต่ผมวันนี้ผมลองเลือกเล่นสล็อต PG นะเปลี่ยนจากเล่นโจ๊กเกอร์มาเล่น PG ดู ก็ถือว่าได้กำไรมาหกร้อยสี่สิบห้าบาทผมก็เลือกที่จะพอแค่นี้แหละ เอาไว้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ผมขอตัวถอนเงินก่อน สวัสดีครับ